หันหน้ามาใส่กล้องสิครับแทนคุณ ยิ้มก่อนครับ คุณครับ คุณยายไม่ไปด้วยแล้วนะถ้าไม่ยิ้มอ่ะ ยิ้มก่อน ยิ้ม อันโยย ดูดูดูต้นกล้วยของคุณยายมาดูต้นกล้วยของคุณยายครับ ป้าแปมเผาวอดวายไปหมดแล้วกำลัง นี่กำลังจะมียอดขึ้นมาใหม่ น้องแทนบอกว่ากำลังจะป่งยอดใหม่นะครับ แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรนะครับผม นู่นเรื่องปิติยาธรของแทนคุณนะครับอยู่นอกรั้ว เฮ้ยสวยงาม ไม่ได้มาถ่ายรูปเลยหล่นหมดเลย มาเก็บมะนาวเหรอลูก ดูต้นกล้วยของป้าแปม ป้าแปมจัดการของยายเหลือแต่ตอ เอาตาดู ต้นมะม่วงยักษ์ของคุณยายก็ไหม้ไปหมดเลยนะครับกอไผ่ก็เสร็จไปหมดเลยครับผม แทนนั่นมะนาวลูกหนึ่งร่วงอ่ะอยู่ตรงนั้นลูก โอ้โหมะเขือไม่มีใครมาเก็บเลย โอ้ยพี่ป้าแปมเผาขยะ เหม็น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  อีลุงปิดข้อไก่แล้วลูก มันจะมาดูไก่ใช่ไหมเดี๋ยวยายเปิดให้ เอามะนาวมาวางไว้ก่อนมาเดี๋ยวยายเก็บไว้ก่อน มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปถอยไป ไปเข้าไป ไปเดินเข้าไป